สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามที่มีต่อนักตบสาวไทยของเรามาฝากกัน หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยสื่อลูกยางออนไลน์ของเวียดนามบางส่วนได้มีการโพสต์เรื่องของ Tichaya Boonlert ที่อยู่ในแผนของผู้บริหารทีมดึ๊กซางที่จะทำให้เธอได้รับสัญชาติเวียดนามเมื่อเธอเล่นในเวียดนามครบห้าปีซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้ทำให้สื่ออย่างเก็ตหน่อย Bong Chuyen ได้มีการโพสต์ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแปลงสัญชาติของเซตเตอร์ชาวไทยของเราด้วยว่า Tichaya Boonlert เนี่ยจะได้เล่นให้กับทีมชาติเวียดนามไหมถ้าเธอได้รับสัญชาติเป็นชาวเวียดนามซึ่งสาเหตุที่ทำให้ทางเก็ตหน่อย Bong Chuyen ได้มีการเปิดประเด็นด้วยการตั้งข้อสงสัยแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากคำพูดที่ซ่อนนัยยะบางอย่างของผู้ใหญ่ในวงการลูกยางเวียดนามในบทสัมภาษณ์ของประธานสโมสรดึ๊กซางอย่างคุณเดาหิวเวียนที่รายละเอียดของบทความนั้นมีอยู่ว่า ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของ Tichaya Boonlert ในรายการเฮาหรูบินเดียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่เธอสามารถช่วยทีมดึ๊กซางคว้าแชมป์แรกได้ในประวัติศาสตร์ มิสเตอร์เดาหิวเฮียนประธานของบริษัทดึ๊กซางเคมิคอลจึงได้มีการวางแผนที่จะย้ายถิ่นฐานผู้เล่นชาวต่างชาติชาวไทยคนนี้มาสู่เวียดนามดังเช่นที่เคยมีผู้เล่นชายชาวไทยเคยโอนสัญชาติมาก่อนหน้านี้แล้วเช่นดินห่วงชัยหรือว่าเหวียนวันดา โดยที่มิสเตอร์เฮียนนั้นได้มีการกล่าวถึงเซตเตอร์ชาวไทยคนนี้ไว้ว่า ผมชื่นชอบ Tichaya Boonlert มาตั้งแต่เริ่มแรกจึงได้มีการเสนอสัญญาห้าปีให้กับเธอนอกจากนี้มันยังเป็นช่วงเวลาที่สามารถการันตีได้ด้วยว่าเธอจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับสัญชาติของเวียดนาม วอลเลย์บอลของไทยนั้นมันมีความทันสมัยและก็อยู่ในระดับโลกการมาของเธอมันจึงจะช่วยให้นักวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามได้รับโอกาสที่จะเข้าถึงแท็กติกแบบญี่ปุ่นของไทยได้ ดังนั้นแผนการโอนสัญชาติสำหรับ Tichaya Boonlert จึงไม่ใช่แค่เพื่อสโมสรดึ๊กซางเคมิคอลเท่านั้นแต่มันถือเป็นการช่วยวงการวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามด้วย นอกจากนี้คุณเพียรยังได้กล่าวด้วยว่า ผู้บริหารระดับซีเนียร์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามก็บอกกับผมเป็นการส่วนตัวด้วยนะว่า มันไม่มีมือเซตคนไหนในสโมสรของเวียดนามเลยที่จะสามารถผ่านบอลได้ดีกว่า Tichaya Boonlert ซึ่งจากคำให้สัมภาษณ์ของเขาในบทความนี้แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเขาจะมองถึงเรื่องการจะได้สัญชาติเวียดนามของฑิชาญาและความเป็นไปได้ที่เธอจะเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองของพวกเขากันดูครับ โดยที่ชาวเวียดนามคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงแผนการที่จะทำให้ฑิชาญาได้สัญชาติเวียดนามของทางคุณเดาหิวเวียนนี่ว่า นี่มันสุดยอดเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวด้วยความเห็นดีเห็นงามด้วยว่า ขอสนับสนุนลุงเฮียนนี่มันยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวไปถึงเรื่องของศักยภาพของฑิชาญาด้วยว่า เธอคนนี้มีคลาสที่สูงมาก ถือเป็นผลผลิตที่หาได้ยากเลยในระดับของ Vietnam แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยถึงเรื่องนี้ว่า ถ้าเรื่องการแปลงสัญชาตินั้นประสบความสำเร็จ และ Vietnam จะให้สาวคนนี้ติดทีมชาติไหมล่ะ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาจึงได้มาตอบกลับว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่ในอนาคตมันก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองไปถึงกรณีที่ฑิชาญานั้นได้สัญชาติแล้วติดทีมชาติ Vietnam ว่า ในกรณีถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น ลำอวนคงจะต้องเป็นสำรองไปอย่างยาวนาน แล้วคิมทัวร์ล่ะจะไปอยู่ที่ไหน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ถ้าเธอนั้นแปลงสัญชาติ ผู้เล่นอย่างลำอวนก็คงจะต้องเข้าไปอยู่ในเล้าไก่ ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวเพิ่มเติมถึงความยอดเยี่ยมของฑิชาญาว่า ตอนที่เธอเพิ่งจะมา มีคนบอกกันว่า เธอนั้นเทียบกับลำอวนไม่ได้เลย แต่พอลงเล่นจริงๆแล้ว ไม่เคยเห็นใครที่สามารถผ่านบอลได้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้เลย แม้แต่ผู้ชายก็เถอะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ผู้เล่นอย่างลำอวนแล้วก็ทูฮอยเนี่ย ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลยกับเธอคนนี้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองถึงความแตกต่างของมือเซตชาวไทยของเรากับผู้เล่นท้องถิ่นของพวกเขาด้วยว่า มือเซตของ Vietnam เนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถสู้เธอคนนี้ได้เลย อย่างน้อย สิบ ปีนี้ก็ยังคงไม่มี ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคาดหวังถึงเซตเตอร์ชาวไทยของเราในประเด็นเรื่องสัญชาตินี้ว่า ฉันคาดหวังที่จะได้เห็นฑิชาญาเล่นให้กับ Vietnam ประเทศไทยนั้นมีมือเซตเก่งๆที่มากมาย ถ้าเป็นฑิชาญา Vietnam จะต้องแข็งแกร่งกว่าคาซัคสถานและเกาหลีอย่างแน่นอน และจะต้องมีโอกาสได้ไปชิงแชมป์โลกได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า หลังจากที่ได้สัญชาติ เธอก็จะต้องถูกเรียกตัวมาเป็นกำลังหลักเพื่อต่อสู้กับไทย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวแย้งว่า สาวไทยนั้นมีจิตวิญญาณต่อชาติที่สูง ฉันจึงคิดว่ามันคงไม่มีทางที่จะเกิดขึ้น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองแนวทางเรื่องการแปลงสัญชาตินี้ของทางผู้บริหารของทีมดึ๊กซางว่า ตอนที่จ้างโค้ชชาวไทยแล้วก็ฑิชาญามาด้วยสัญญา ห้า ปีเนี่ย ฉันเองก็รู้ได้ทันทีเลยว่าพวกเขาต้องการที่จะทำแบบนี้เพื่อประหยัดโควต้าต่างชาติ มันโอเคนะที่จะทำแบบนี้เพื่อให้นักกีฬาของเราได้เรียนรู้จากเธอ แต่มันคงเป็นเรื่องที่ยากที่เธอจะติดทีมชาติ ส่วนคนต่อมาก็มองถึงฑิชาญาในเรื่องนี้ว่า ถึงแม้ว่าเธอนั้นมีดีเพียงพอ แต่ฉันไม่ต้องการให้ผู้เล่นแปลงสัญชาติมาต่อสู้เพื่อผู้คนชาว Vietnam เพราะชัยชนะมันจะไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมต่อไปว่า ถูกต้องเลยเพื่อน ถึงแม้ว่าจะใช้การแปลงสัญชาติ แต่ในความคิดของฉัน มันก็จะยังอีกยาวไกลเลยกว่าที่จะสามารถเอาชนะไทยได้ ซึ่งจากตรงนี้แฟน Vietnam คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงเหน็บแนมทีมชาติตัวเองต่อไปอีกด้วยว่า ด้วยบอลแรกอย่าง Vietnam เนี่ยไม่ได้พรพันมาก็จะไม่สามารถเริงระบำได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ว่า การโอนสัญชาติกับการเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ โอนสัญชาติก็เพื่อไม่ต้องเล่นในฐานะตัวต่างชาติในสโมสรของ Vietnam แต่มันยากที่เธอจะสามารถมาสวมเสื้อทีมชาติ Vietnam เพราะว่าเซตเตอร์คนนี้เคยสวมเสื้อของไทยในซีเกมมาแล้ว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองเพิ่มเติมว่า มือเซตของ Vietnam นั้นไม่ได้ดีไปกว่าฑิชาญาหรอก แต่ฉันไม่เชื่อในการโอนสัญชาติผู้เล่นเพื่อความสำเร็จเพียงแค่ชั่วคราว ไทยหรือญี่ปุ่นเองก็มีผู้เล่นที่สามารถนำเข้ามาเล่นให้กับพวกเขาได้ แต่พวกเขาก็ยังคงเลือกที่จะฝึกผู้เล่นดาวรุ่งเพื่อหาผู้เล่นพรสวรรค์มาติดทีมชาติ ในตอนนี้พวกเขาจึงมีผู้เล่นอย่างชัชชุอรและก็ธนัชชา นอกจากนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลาอย่างยาวนานในการโอนสัญชาติเพื่อมาเล่นให้กับทีมชาติ Vietnam ด้วย ถ้าจำไม่ผิด ฑิชาญานั้นเกิดปี เก้าหก หรือ เก้าเจ็ด ถ้าเรารอเพื่อสามารถเล่นทีมชาติได้ เธอก็จะอายุ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า แล้ว ฉันจึงไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตาม คนต่อมาก็ได้แย้งด้วยมุมมองที่ต่างออกไปครับว่า แล้วคุณจะสามารถฝึกได้ที่ไหนกันล่ะ มันยังไม่มีกลไกพิเศษใดๆในการฝึกตัวเซตที่ดีได้เลย การแปลงสัญชาติมันจึงเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุด แต่ว่าคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงฑิชาญาเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผู้หญิงคนนี้นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหลือมาจากประเทศไทย แต่เธอก็ยังสามารถมาเป็นบอสได้ที่นี่ Vietnam จึงควรที่จะทบทวนวิธีการในการฝึกผู้เล่นซะมากกว่า ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกึ่งตัดพ้อต่อไปด้วยว่า Vietnam นั้นไม่ได้ขาดผู้เล่นที่มีความสามารถ แต่ขาดแคลนแค่ผู้นำที่มีคุณสมบัติเท่านั้น แม้ว่าเธอคนนี้จะแปลงสัญชาติมา แต่ก็จะไม่มีทางได้รับอนุญาตให้ติดทีมชาติ Vietnam หรอก และความภูมิใจของชาว Vietnam ด้วยมันอยู่ที่ไหน ประเทศของเรามีเกือบหนึ่งร้อยล้านคน จะหานักวอลเลย์บอลเก่งๆไม่ได้เลยเหรอ ความสามารถของชาว Vietnam ไม่เคยขาดแคลน เพียงแต่ไม่สามารถลงทุนได้ ในขณะที่ชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเสริมถึงฑิชาญาอีกด้วยว่า มันตระหนักดีว่าผลงานของเธอใน Vietnam นั้นมันดีมาก แต่เมื่อเรามองในระยะยาวกันแล้ว เราควรให้โอกาสกับตัวเซตดาวรุ่งของ Vietnam ซะมากกว่า เพราะหากคุณสามารถรอฑิชาญาได้ถึง ห้า หรือ หก ปี คุณก็ควรที่จะสร้างโอกาสให้กับงอกจำ เอ็นงี หรือว่าหันเวียนได้เช่นกัน เพราะฉันยังคงเชื่อมั่นในมือเซตชาว Vietnam ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาว Vietnam ในประเด็นนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกยางให้ได้รับทราบมุมมองของพวกเขากันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ